สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับสำหรับสภาวะตลาดเมื่อวานนี้นะครับก็ไม่ได้มีข่าวสารอะไรมากมายที่จะทำให้ราคานั้นเกิดความผันผวนนะครับจะมีเพียงแต่วอลลุ่มการซื้อขายตามปกติเลยนะครับเพราะว่าเท่าที่เราดูกันนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยในช่วงวันจันทร์อังคารนะครับข่าวไม่มีอะไรมากนะครับเช่นเดียวกันกับวันนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราต้องติดตามในเรื่องของการแถลงการณ์นะครับหรือว่าคำกล่าวสุนทรพจน์ของหนึ่งในคณะกรรมการ FOMC นะครับก็คือของคุณบอสติกนั่นเองแล้วก็มีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะ กล่าวถึงในเรื่องของแนวนโยบายการเงินของเฟดนะครับเพียงแต่ว่าน้ำหนักนะครับที่นักลงทุนอาจจะเอามาใช้ในการเทรดกันเนี่ยอาจจะไม่ได้มากเท่ากับคุณเจอโรม พาวเวลนะครับแต่ว่าก็ยังคงต้องติดตามกันอยู่ดีนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีแถลงการณ์จากสมาชิก อี ซี บี ด้วยนะครับหรือว่าธนาคารกลางยุโรปนะก็น่าจะกล่าวคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้แต่ละประเทศเนี่ยกำลังโฟกัสกันอยู่นะครับว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปเรื่อยๆดีไหมนะครับหรือว่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอนาคตดีเพราะว่าเศรษฐกิจเองเนี่ยอาจจะโตได้ช้าจากการที่อัตราดอกเบี้ยมาอยู่ในระดับสูงนะครับต้องเหนือจากนั้นเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันก็ยังคงขึ้นขึ้นลงลงนะครับไม่ลงมาที่เป้าหมายประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เสียทีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องติดตามกันนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับช่วงตีสองของวันพฤหัสบดีนะครับหรือว่าคืนนี้เนี่ย จะมีความผันผวนนะครับจากการเปิดเผยรายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC นะครับที่ได้มีการประชุมกันในครั้งก่อน นะครับที่มีการตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองนะครับก็ต้องดูว่าไส้ในของรายงานการประชุมเนี่ยมันมีอะไรให้เราติดตามหรือว่าแปลกใหม่ไหม ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับก็อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับตลาดมากแต่ถ้าเกิดว่าไส้ในหรือว่าเนื้อหาเนี่ยมันมีอะไรที่บ่งบอกถึงว่าเฟดเองอาจจะยังคงต้องคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ในขณะที่เงินเฟ้อมันยังไม่ลดเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะทำให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์นั้นสามารถกลับมาแข็งค่าได้ในช่วงค่ำคืนนี้นั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูทางเทคนิคนะครับ ยู เอส ดอลลาร์ภาพรวมขาขึ้นยังคงไม่เสียทรงนะประกอบกับมี pattern คล้ายๆกับ invert head and shoulder นะครับแล้วก็มี trend line บริเวณนี้รองรับด้วยนะครับถึงแม้จะเบรกแล้วนะครับแต่ก็ต้องดูว่าโครงสร้างมันยังไม่เสียนะครับตราบใดที่ยังไม่หลุด swing low ที่เขาทำไว้ล่าสุดนะครับบริเวณราคาประมาณ หนึ่งร้อยสองจุดแปดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับก็ต้องดูกันว่าจะวิ่งอย่างไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาอาจจะกำลังกำลังลงมา test ตัว neckline นะครับบริเวณ ประมาณ อ่า หนึ่งร้อยสามจุดสี่แปดศูนย์ ได้นะครับสำหรับดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์นะ ส่วนราคาทองคำนะครับเช้านี้ก็ มีการปรับตัวร่วงลงมาแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขออนุญาตให้วิ่งไว้ในกรอบนะครับในกรณีที่ ราคาเนี่ยไม่เกิน swing high นะครับด้านซ้ายมือบริเวณราคาประมาณ สองพันสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ยังมีโอกาสย่อตัวลงได้นะครับสำหรับราคาทองคำนะโดยที่วันนี้ให้แนวต้านเอาไว้ สองพันสามสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับถ้าเกิดว่าสามารถทะลุ ผ่านขึ้นไปได้เนี่ยนะครับแนวต้านถัดไปที่อยู่ที่ประมาณ สองพันสามสิบห้า โดยประมาณนะครับส่วนแนวรับนะครับวันนี้ให้อยู่ที่ สองพันยี่สิบสี่จุดสองห้า สองพันสิบหก และ สองพันแปด นะครับวันนี้ก็ ช่วงตลาดสหรัฐอาจจะมีวอลลุ่มไม่มากนักนะครับอาจจะรอข่าวนะครับรอเทรดกันในช่วงค่ำคืนนี้ยังไงก็ต้องวางแผนการเทรดกันไว้ให้ดีๆนะครับส่วนราคาน้ำมันนะครับพูดไม่ทันขาดคำเลยนะฮะเมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปอ่า pattern rising wedge นะครับมีการหลุดลงมานะครับแล้วก็ ดูเหมือนว่าอ่าอาจจะลงมาทดสอบแนวรับสำคัญได้สำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับผมก็ให้แนวรับสำคัญไว้ที่ เจ็ดสิบหกจุดสี่ นะครับแล้วก็ เจ็ดสิบสี่จุดสี่เจ็ดศูนย์ ส่วนแนวต้านเนี่ยให้อยู่ในระดับประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดศูนย์ ในกรณีที่ราคาเขาทำ นิวไฮ ใหม่เกิน เจ็ดสิบแปดจุดสี่ ไปนั่นเองนะครับวันนี้เป็นราคาน้ำมันนะ แล้วปิดท้ายกันที่ดัชนี Wall Street เมื่อวานนี้นะครับในภาพรวมระยะสั้นๆก็โดนเทขายลงเล็กน้อยนะครับหลังจากที่หลุดตัว trend line ระยะสั้นหรือว่า speed line ตรงนี้แล้วกลับขึ้นมา test แล้วเนี่ย นะครับแนวรับถัดไปนะครับสำหรับการพักตัวหรือว่าจะลงไปเพื่อ ตั้งหลักตั้งลำขึ้นมาใหม่นะครับอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบ และ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับส่วน แนวต้านนะครับในกรณีที่ราคาจะทำ new low ได้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสจริงๆต้องทะลุ high เดิมที่ราคาประมาณ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นเอง นะครับโอเคครับวันนี้ข่าวน่าจะมาช่วง volume นะฮะน่าจะมาช่วงประมาณตลาดอเมริกานะครับก็ยังไง Money Management แล้วก็วางแผนเทรดกันให้ดีๆนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ